ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะครับ ครั้งนี้เป็นเราจะมาเล่นกิจกรรมสวมวิญญาณเกียร์หมาครั้งไม่ใช่เกียร์หมาละ โอ้โห เลยไปนานละ ครั้งนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมสวมวิญญาณเกียร์ลิงครั้งที่8นะครับ เรา ตอนนี้เราจะรอถึงเวลาครับ ตอนนี้ผมสมัคร ไม่ใช่สมัครสิ จองกิจกรรมได้อันดับที่7นะครับ เราก็จะรอกันนะครับ เมื่อไหร่จะถึงครับ ครั้งนี้จะ มันไม่ใช่เกียร์หมาครับ มันเป็นเกียร์ลิงครับ สร้างโดย Minecraft 34685 นะครับ เป็นม็อดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในเซิร์ฟนี้นะครับ ในเซิร์ฟ Smilekrub เนี่ยแหละ รออีกสักแป๊บหนึ่งครับ เราต้องรอครับ รอ โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงสักทีนะเนี่ย อยากรู้จังเลยนะเนี่ย ห้าม set home Monkey monkey แล้วก็ นั่งรอยืนรอ รอไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงครับ นั่นฟอร์ดหลอดนะครับ คนเขาเรียกว่าลุงหลอดนะครับ โอ้ย โอ้ย คราวนี้เราเตรียมอาหารมาเยอะครับ กิจกรรมนี้ก็มันก็ไม่นาน มันก็ไม่ค่อยยิ่งใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็คนมาเล่นเยอะครับ เห็นพี่ได้เขาบอกว่าปรับระดับความยากให้มันง่ายขึ้นเยอะครับ เห็นพี่แจ๊คเขาบอกอย่างนี้นะครับ โอ้ย เสียงมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะครับ เราจะรอให้คนออกไปให้หมดนะครับ เพราะมันขวางหน้าจอ รกหน้าจอครับ งั้นมันจะเป็นการบังทัศนวิสัยของเรานะครับ เราก็ต้องรอให้เขาไปก่อน เพราะว่าเรารู้ตัวว่าคอมเรามันไม่ค่อยจะเจ๋งเท่าไหร่เหมือนเขา อยู่ดีๆมันแหลกขึ้นมา โอ้ เสร็จเลยครับ แหลก แหลก เห็นไหมครับ แหลกมาก เราก็รอกันต่อไป กินเมลอนไปเพลินๆ เฮ้อ เราก็ต้องรอ รอ อะไรอ่ะ ความเซนโฮม ใครถามอีกตกคว่ำ คลิกออกจากเซิร์ฟเวอร์แน่เลย โอ้ย เราจะมารอกันนะครับ ตอนนี้คนก็หมดห้องแล้วครับ เดี๋ยวพี่แคทก็จะปิดประตู ไม่เข้าไปในห้องแน่เลย เขาโดดไปอย่างนั้นหรอ ชิงโดดกันดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย โดดไปอีกละ เราต้องไม่คนสุดท้าย ไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวคนสุดท้ายเอง เดี๋ยวคนสุดท้ายเอง ไปก่อนเลยครับ เชิญ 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 ดีมาก ดีมาก โอเค เรา โอ้ โอ้ ช้า ไม่ไปใช่ไหม ไปก่อนนะ ไปเร็วๆ ตกลาวาก็ตกไปตายคนเดียว ลงตาม <laughs> ฮ่า ตกลาวาไปอันที่เรียบร้อยตามคำแช่งนะครับ โอ้ย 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 โอ้โห ตายครับ เรารอดมาได้ครับ โชคเข้าข้างครับ เอ้ย เดี๋ยวเราจะโดดก่อนเขาหรือให้เขาโดดก่อนดี ให้เขาโดดก่อนดีกว่า ดูกัน ตอนนี้ไม่มีใครเหลือแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ มิสเตอร์โซโลเขาตายเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไป อ้าว ไปไหน โอเค งั้นเราไปก่อน อึส โอ้ย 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 ครับ ถึง เราถึงเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้น ขึ้นยังไง ขึ้นยากเย็นจังเลย บันไดลิง ขึ้น ลง ขึ้น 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 ลง ขึ้น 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 โอเค เรามาถึงแล้วครับ เราก็จะ แคลัส จัมปิ้ง ใช่ไหม เลเวล 2 แหละ อึส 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 เออ ไม่ตก เอ้ยไม่ใช่ไม่ผ่านสักที ตอนแรกเห็นพี่แท็กก็บอกตรงนี้เป็นลาวานะครับ เห็นคนสร้างเขาโหดเกินไปนะครับ เขาวางลาวาไว้ ข้างล่าง เห็นพี่แท็กเขาบอกปรับใหม่หมดเลย เอ้ยปรับไม่ได้ปรับใหม่หมดเลย ปรับตรงนี้ออก โอ้ย ลวง ลองใหม่ ลองใหม่ ตึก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  ลองใหม่อีก ลองใหม่อีก จนกว่าจะผ่านอะเอาให้ผ่านอะ ตึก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 อึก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 เอือก ไม่เข้าสักที ทำไมมันชอบแกล้งกันอย่างนี้ โอ้ย เรายังมีเพื่อนอยู่อีกคนหนึ่ง เขาจะหนีเราหรือเราจะหนีเขาดี เราควรจะหนีเขา เราไปแล้วนะ อืออืออือขึ้น อ่ะ แคลสจัมปิ้ง หนึ่งอึสอ่ะตายตาย ตายตาย ตายแน่เลย เพราะอะไรเนี่ย แกล้งกันจังเลย จะถึงแล้วก็มาเหยียบ เดี๋ยวเราต้องรอ อะไรอ่ะ ดูคอมตัวเอง เดี๋ยวมาว่าเซิร์ฟนิสัยแย่มาก โถยี่ซ่าซ่า4545อ๋อ สงสัยคอมเขาใช้เพนเทียมแน่เลยครับ Intel Pentium โอ้ยเราก็รอเลือดครับ รอเป็นเพื่อนหน่อย ไม่เป็นเพื่อนเลย ไม่รอกันบ้างเลย เหลือเราคนเดียว เราต้องไปให้ถึงเขาให้ได้ นิสัยแย่มาก เรารอเลือดเต็มก่อน แล้วค่อยโดด งั้นเดี๋ยวเราจะตายซะก่อน อีกนิดเดียว ปึ้ง โอเค โดดเลย อ่ะ อึส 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 ดี มากตรงไหน รอ สุดท้าย เราต้องใช้เกียร์ดีไหม ไม่ดี โดดใหม่ เฮ้ย คนออกหมดแล้ว โอเค โอเค เยี่ยมมาก ฮ่า ไว้สไตล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเก่งมาก เห็น ดูครับ เราจะเก่งกว่าเขาหรือเขาเก่งกว่าเรา บนเลยครับ โอ้ย เราจะดูครับ เล่นยังไง พร้อมยัง พร้อมยัง รอเลือดก่อน เลือดเต็มแล้ว แล้วเราจะไป นี่แหละคติพจน์เรา เลือดเต็มแล้วครับ เราไปละ ว้า อึก อึก โอ้ย โอ้ย โดดนิดเดียวก็โดน เราต้องใช้ความตัวอ่อน ไออ่อนตัว เราก็จะเรื่อยๆ โอ้ย ติ้งตังติ้งตังอืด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  โอ้ย รอไปเรื่อยๆครับ รอเลือด ไม่รอดีไหมเนี่ย โอ้ย ศพนี่ที่รอใช่ไหมเนี่ย โตลงไป เราก็จะรอให้เลือดเต็มเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละคติบทลาว ตรงไหนอ่ะ เส้นชัยอยู่ไหน รู้สึกว่า เสาหันษา หลากสี สวยงามมากครับ อ๋อ ปีเตอร์มาอีกละ เราต้องตามเขาไปดีไหม เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปดูคนอื่น เราค่อยแซงเดอร์ก็ได้ ไม่ต้องห่วงเลย ลงไป จวก เราต้อง ห่วงความปลอดภัย เราจะรีบ แซงให้ได้ นี่ที่พักเลือดใช่ไหม นั่นคือเสาหันษา เราจะรีบ ต้องรีบครับ งั้น แพ้ปีเตอร์นี่ เดี๋ยวเขาจะตายก่อนเรา เราต้องดูกันนะครับ สงสัยว่า เขาตายยังเนี่ย ยังไม่ตายฮะ จงตาย นี่คือการแช่ง แช่งจงตาย โอ้ยตาย ตายไปซะ ตาย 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 เราทำไมเราต้องไม่คนโหลคนเดียวด้วย ปีเตอร์จงตาย จงตาย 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 เขาตายยังนะ ไม่เห็นเลยนะเนี่ย งั้นเราไปต่อดีกว่าไหม โอ๊ตนะครับ V A B A R C ซ่าซ่า เดี๋ยวที่เดียว ใส่ไม่ทันแล้วนะ วิ่งช้าเกินไป มัวแต่ถ่ายคลิป โอ้ย จริงก็ไม่อยากโทษคลิปหรอก สงสัยเล่นไม่ดีโทษปี่โทษกลอง อุ้ยใกล้ถึงละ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  ใกล้ถึงละ ถึงแล้ว เรนโบว์จัมป์เราต้องรีบเราต้องรีบ อันแรก อันที่สอง โอ้ สเต็ปสองอ่ะ จบแล้ว โอ้ย ใส่พี่แท็กแกล้งแน่ นั่นไง ตกแล้ว เซ็ง โดดไม่ถึงน้ำ โอ้ย แล้ววันนี้ก็จบแล้วนะครับ กิจกรรม สวมวิญญาณเกียร์ลิงนะครับ บ๊ายบายนะครับ เซ็งนะครับ ตายก่อน ก็นะครับ มันก็อย่างนี้แหละครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ รู้สึกว่าเรายังไม่นั้นนะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย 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 Goodbye เจอกันในคลิปหน้านะครับ จะเลิกเล่นดีไหมเนี่ย อะไรอะรางวัลอยู่ในตัวแล้วจ้ะ เอานะครับมา อยากได้ จะจบก็ไม่จบสักทีครับท่านผู้ชม ก็ รอยังไงดี เราก็จะรอ ฉันจะรอ งั้นก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้จบจริงๆแล้วนะครับ บ๊ายบาย